พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
วิธีการฆ่าความโกรธก็วิธีกำหนดจิตโดยหายใจยาวๆฆ่ามันจะตาย ฆ่าเอาเอาความดีแก้กลับร้ายกลายดีคือความโกรธ อย่าลงโทษตัวเองเดี๋ยวจะเกิดความทุกข์ยากลำบากต่อไป ทุกข์นอกทุกข์ในยังมีทุกข์ในใจ ทุกข์นอกก็คือทุกข์จรทุกข์ในก็มากแล้ว เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ มันจะเจ็บก็เป็นทุกข์ไปทั้งนั้นถ้าชาจากกันก็เป็นทุกข์จะตายจากกันก็เป็นทุกข์ ไม่มีความสุขเลยนะนี่แหละทุกข์ประจักษ์ เราก็พาไปเอาทุกข์ข้างนอกออกมาข้างในข้างในก็ทุกข์ไม่ไหวอยู่แล้ว อย่าเอาแต่ข้างนอก ทุกข์ข้างในเราก็เต็มเป๋าเต็มกระเป๋าอยู่แล้วถ้า
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง